ก่อนที่จะเริ่มคลิปนี้นะครับนะ ใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด sub ให้ผมนะ แต่ถ้าเกิดยังไม่ชอบก็ยังไม่ต้องกดก็ได้นะครับผมนะ แล้วก็ผมมี Discord ด้วยนะครับผมเดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ใต้ล่างคลิปนี้เนี่ยนะ แล้วก็ช่องสำรองของผมด้วยนั่นเองเนี่ยผมเรียกว่าสำรองคงไม่ได้สิเนี่ยนะ เป็นช่องอนิเมะของผมนั่นเองเนี่ยนะ ก็ทิ้งลิงก์ไว้ตรง description อีกเช่นกันเนี่ยนะ ก็ถ้าเกิดไปดูแล้วไม่เห็นนะครับนะ ก็แสดงว่าผมลืมเนาะโอเคนี่ครับผมนะ ผมไม่พูดมากละนี่ครับผมไปรับชมคลิปกันเลยนะครับผมนะ
สวัสดีครับ วันนี้ก็เนี่ย DARKHEART วันนี้ยังไม่ได้เข้าเกม All Star เลยนั่นเองนะครับนะ เพราะว่า ลืมแค่นั้นแหละนะครับนะ เกมนี้ครับผมนะ ก็ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้เนี่ยนะอย่าลืมกดไลค์กด sub ให้ผมนะ แต่ถ้าเกิดยังไม่ชอบก็ยังไม่ต้องกดก็ได้นะครับผมนะโอเคมาเข้าเรื่องนะครับผมเนาะก็คือในส่วนของวันนี้เนี่ยนะเราจะมารีวิวเจ้า Endeavor กันนั่นเองเนี่ยนะหรือ Hero No 2เอ้ย No 1เนี่ยนะ <laughs> นี่ครับผมนะซึ่งนะเห็นคนก็บอกว่าดีกันนี่ครับผมนะก็เลยไปสุ่มมาเนี่ยครับผมนะซึ่ง ฟันนี่เนี่ยครับนะ ฟันนี่วาเลนไทน์เนี่ยนี่ครับผมเสียไป3 multi นะครับนะ Endeavor นี่สีเสียสี เอนเดเวอร์เนี่ยเสียแค่2 multi เท่านั้นเองนะครับนะก็ เนาะแล้วก็ไม่ต้องสงสัยเนี่ยนะทำไมเขามามุงกันเยอะขนาดนี้เนี่ยครับผมนะก็ไม่เยอะมากนะ ถ้าเทียบกับบางทีเนี่ยผมนะผมเคยเห็นคนมามุงกันตรงนี้ประมาณแบบ20 กว่าคนน่ะ <laughs> คือแบบเกือบทั้งเซิร์ฟเนี่ยนะมามุงกันตรงนี้อย่างเดียวเลยนี่ครับผมก็ไม่เกือบนี่หว่าหรือเกือบว่าช่างมันเนี่ยครับนะโอเคเนี่ยครับผมนะแต่ที่เขามามุงกันน่าจะเป็นเพราะ Endeavor มันกำลังจะมามั้งเนี่ยครับผมนะเมื่อกี้ผมไปส่อง Discord All Star เนาะซึ่ง Discord All Star เนี่ยเผื่อใครไม่รู้เนี่ยนะมันทำนายอนาคตได้เนาะ โอเคมาเข้าเรื่องเลยนะครับนะก็ฟันนี่วันในท้ายก็ออกไปก่อนเนาะ Endeavor อยู่เนาะนี่ไงนี่ครับผมนะ Endeavor เนี่ย เฮ้ย สวยนะเออเนี่ยเอ้ยมีไฟตามมีไฟตามหลังด้วยคุณผู้ชม เฮ้ยเจ๋งๆอ่ะ เนี่ยครับนะราคาเริ่มต้นอยู่ที่600โอ้ ระยะ24เนี่ยถือว่าใกล้นะครับนะแต่ว่า damage 200แต่ติดไฟเนี่ยมันค่อนข้างที่จะโกงนะ เนี่ยครับผมนะแต่ก็มันก็7วิอะนะก็ค่อนข้างจะนานเนี่ยผมนะแล้วก็ไม่สามารถวางได้ตั้งแต่ตอนแรกเนาะฉะนั้น ก็นะครับนะมันวางไม่ได้ตั้งแต่ตอนแรกก็เลยทำให้เราลำบากได้เนาะแล้วก็นี่เนี่ยนะ story ตอนนี้ผมก็เล่นไปจนถึงด่านFull Metal Alchemist ภาษาไทยคือ แขนกลคนแปรธาตุนะครับผมนะก็เล่นถึงแขนกลคนแปรธาตุแล้วนั่นเองนะครับนะด่านแรกเองเนาะ เพิ่งผ่านเมใจวันนี้เลยนะครับนะก็ตอนนี้พยายามที่จะไป dungeon อยู่เนาะซึ่งก็ไม่รู้จะเล่นผ่านไหวหรือเปล่าเนี่ยครับผมนะ มาเนี่ยครับผมนะมาที่Beginner Saga เนี่ยครับนะกับ Green Man กันดีเช่นเคยนะครับผมนะปะ let's go นะครับผมนะ ก็ตอนแรกก็จะเอา ID DBZ มาเล่นด้วยนะครับผมนะเพื่อมาฟาร์มโกเฉยๆนะครับผมนะ เกมมาเนาะ โอเค More of All Star Tower Defense เนี่ยผมแต่ผมไม่รู้มันจะอัปเดตอีกทีตอนไหนนะ โค้ดก็ น่าจะใกล้เข้ามาแล้วนะครับผมนะ ที่เขาบอกว่าถ้าเกิดYouTube ช่องเขาเนี่ยครับนะ คน sub ครบ 75,000 เมื่อไหร่เขาก็จะปล่อยโค้ดออกมาเนาะฉะนั้นก็ไป sub กันด้วยล่ะนะครับนะก็ชื่อช่องเขาคือ Fruity Sama นั่นเองเนี่ยครับผมนะโอเคมาเนี่ยผมโอ้ มันปล่อยเป็นทางตรงอย่างนี้ฮะค่อนข้างที่จะ ไม่เหมือนกับความคาดหมายนี่ครับผมนะ เกมมานี่ครับผม มา ผมคิดว่าเปิดมานะผมอาจจะต้องวางแบบ ตรงไหนอะ ไม่รู้อะมันคงไม่น่าวางได้ตั้งแต่ตอนแรกป่ะคุณผู้ชม ผมว่าผมเปิดมาผมมาวางตรงนี้แทนนี้ไม่ว่า ไม่รู้แฮะนี่ครับนะ เกนี่ครับผม เดี๋ยวหลังจากนี้ ผมน่าจะใกล้ได้โค้ดออฟแล้วนั่นเองนี่ครับนะอาจจะแปลกใจเนี่ยผมว่าตัวผมเยอะขนาดนี้ทำไมไม่ได้โค้ดออฟเนี่ยนะเพราะว่ามันเล่นไม่ผ่านไม่รู้ทำไมผมเล่นไม่ผ่านเนี่ยผมนะ ก็เป็นว่าตัวของผมเนี่ยมันค่อยคล้ากันเนาะไอตัว meta ที่เอาไว้ผ่านด่านอะไรอย่างเงี้ยผมไม่ค่อยเน้นนะครับผมนะ ผมเน้นตัวที่แบบอยากจะสุ่มก็สุ่มอ่ะเนี่ยครับผมเนาะ ฉะนั้นในตัว meta เนี่ยมันก็จะไม่ค่อยมีนี่ครับนะเดี๋ยวสมมุติผมได้โค้ดออฟแล้วผมจะเอามาใส่พวกตัว600อะไรแบบเนี้ยเนี่ยผมมาลดราคาเนาะโอเคมา วางไปเลยนะครับผมนะ Endeavor โอ้ รอบนี้เปิดเอฟเฟกต์แล้วนี่ครับผมมันทำอะไรวะ มันทำอะไรวะคุณผู้ชม นี่อ๋อ Final Flash เนี่ยนะทุยเนาะ โอเคนะครับผมนะ มันเหมือนจะปล่อยพลังไฟออกไปเป็นเส้นตรงเนาะก็เท่อยู่นะครับนะ มาเนี่ยเดี๋ยวผมลองมา แต่ผมติดใจไอเอฟเฟกต์ไฟที่มันตามหลังนี้มากเลยว้าว ถ้าเกิดศัตรูอยู่ใน max range ของมันนี่ครับนะหรือว่าระยะสูงสุดของมันนี่คือ ไอเจ้า
พลังไฟออกมาได้พุ่งค่อนข้างจะไกลเนาะเนี่ยมันค่อนข้างจะสวยเลยนี่ครับผม เนี่ยผมชอบเอฟเฟกต์ตอนที่มันแบบ ตอนนี้มันปล่อยออกมาตรงเนี้ย คือเห็นตรงนี้มันดูหรูมากเลยนี่ครับนะมาเราเอา Endeavor อีกตัวมาวางตรงนี้เลยนี่ครับนะ บึ้มเนี่ยครับผมนะมันจะได้ดักหน้าฐานเลยเนาะแล้วก็ขาย Endeavor ตัวนี้ทิ้งซะนะครับผมนะซึ่ง ผมอยากเห็นตอนมันติดไฟอยู่อะมันน่าจะติดใช่ไหม เนี่ยน่าเห็นคนบอกว่าน่าจะติดไฟเนาะเพราะว่าถ้าเกิดไม่ติดไฟ damage 200ที่สมัยนี้โคตรกากเลยนะครับนะ โอเคนี่ครับผมนะ มา อัพไปเลยนะครับนะอู้ damage เพิ่มเฉยๆนะตอนนี้นะครับผมนะแต่การที่ damage เพิ่มเนี่ยนะครับผมนะถ้าเกิดสำหรับพวกตัวปกติเนี่ยผมนะที่มันทำอะไรไม่ได้เนาะที่มันเป็นตัวตีปกตินะครับผมนะ ก็จะค่อนข้างที่จะแย่นะเนี่ยผมแต่สำหรับพวกตัวตีไฟเนี่ยนะไอพวกตัวไฟเนี่ยผมนะมันค่อนข้างจะโกงมากเนาะสำหรับการเพิ่ม damage ที่เยอะถึง200เลยนะครับนะ มาเข้าไปเกมนะครับน่าดูเหมือนยังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงแล้วก็อัพไปอีกขั้นเลยนั่นเองอู้ระยะบวก30เลย โอ้ Fire Splash มันน่าจะเพิ่มแบบระยะ AOE ด้วยเนี่ยหนาวแล้ว ศัตรูมาเยอะร่วมคุมไม่ได้นี่ครับผมนะ โอเคนะครับผมมา ไปเลย Endeavor ผมปรับเป็นล้าไปเลยดีกว่านี่ครับนะไม่ไหวแล้ว <laughs> เดี๋ยวผมเอาตัวอะไรมาวางกันไว้เลยแล้วกันเนาะ อย่างเช่น ช่างมันเนี่ยครับนะเดี๋ยวเนี่ยได้ Fire Splash แล้วนั่นเองเนี่ยครับนะมาดูเอฟเฟกต์ Endeavor กันครั้งสุดท้ายกันดีกว่านะครับผม ยึด โคตรเท่นี่ครับนะป่ะอัพเป็นไฟ โอ้ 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 เฮ้ย อันนี้คือติดไฟใช่ไหมครับ คือวง AOE วงกลมนี่มันใหญ่มากเลยนะทำไมถ้ามันเป็น Fire Splash วะมันควรจะเป็น Fire Smash นี่ครับนะ มันไม่ควรเป็น Fire Splash นี่ครับผมนะหรือมันเป็น Smash ว่าช่างมันเนี่ยครับนะ เกมาเนี่ยผมนะอันนี้คือติดไฟใช่ไหม วงใหญ่ขนาดนี้ติดไฟนี่โกงมากเลยนะ คือ damage รวมๆตอนนี้มันน่าจะอยู่ที่ประมาณสัก 6,000 ได้นะครับนะประมาณ 6,000 เนาะ damage บวกติดไฟเนี่ยนะ damage 6,000 นะครับผมนะก็จะเยอะเลยทีเดียวเนาะแล้วประเด็นคือวงมันใหญ่มากด้วยไงเนี่ยไอหมายถึงวงกลม AOE ตรงนี้นะแถมในส่วนของวงระยะทั้งหมดมันเนี่ยก็ไม่ได้น่าเกลียดเลยเนี่ยนะค่อน ข้างจะดีเลยเนาะ โอเคมาเนี่ยผมนะอัพไปอีกขั้นเลยนะเนี่ยโอ้ Fire Chaos นั่นเองนี่ครับนะ มีบางคนอ่าน Chaos นี่ครับผมนะไม่ใช่ Chaos เนาะหรือมันอ่านว่า Chaos วะ สรุปมันอ่านว่าอะไรวะคุณผู้ชม Chaos ใช่ไหม Chaos ไม่รู้สิคุณผู้ชมคือเสียงอังกฤษมันก็จะแบบนะแบบ Chaos อะไรแบบนี้นี่ครับผมนั่นมันก็กลายเป็นว่ามันจะกึ่งๆเนาะ แต่ค่าอัปเกรดนะมันแพงมากเลยนะ 5,000 เลยทีเดียวนะครับผมนะ แพงอ่ะ โอ้เดียแพงนี่ครับผมนะ มาเราขาดอีก 2,000 นี่ครับผมนะ หรือมันอ่านว่า Chaos วะ ตกลงมันอ่านว่าอะไรวะนี่ครับนะช่องเราเนี่ยขึ้นชื่อด้วยความเลียวอยู่แล้วเนี่ยนะแต่ผมเปิดดิ่งแม่นตรงนี้เลยเนี่ยครับนะ ว่ะ นี่ครับผมนะมันอ่านว่าอะไรกันแน่นะ มาฟังเนี่ยครับผมนะ นี่ครับนะมา นี่ครับผมนะ
Chaos.
โอเคเนี่ยครับผมนะถือว่าลืมที่ผมพูดไปเนี่ยนะสรุปมันอ่านว่า chaos เนี่ยครับผมนะ chaos นั่นเองเนี่ยครับผมนะบาง ใช่คือปกติบางทีผมก็เรียกว่า chaos บางทีผมก็เรียก chaos เนี่ยครับผมนะ เชื่อปะบางคนผมคิดว่ามันน่าจะมีคนเรียกชาออสเนี่ยครับผมนะ โอเคนี่ครับผมนะ ฟังอีกสักทีดิ ระหว่างเนี้ยเอาเงินมันครบแล้วนี่หว่ามา
Chaos.
เนี่ย เกมมานะครับผมนะ Fire Chaos นี่ครับผมนะป้าโอ้ โอ้ โอ้ my god ยาเบ่งพลังแบบเต็มกำลังเนี่ยผมนะ เฮ้ยแต่อย่างแรกเนี่ยผมนะคือระยะ34เนี่ย ค่อนข้างที่จะน้อยนะครับผมไม่ใช่ค่อนข้างจะน้อยแหละน้อยเลยทีเดียวนะครับผมนะ สำหรับตัวสมัยนี้เนาะ 34นี่ค่อนข้างจะน้อยเลยนั่นเองนี่ครับนะ แต่ damage 4,800เนี่ยก็ค่อนข้างที่จะน้อยเช่นกันเนี่ยนะแต่ประเด็นคือ มัน AOE รอบวงไง และคือ AOE รอบวงอย่างเดียวไม่พอนะมันติดไฟด้วยแล้วคือไฟ 4,800เนี่ยครับนะถ้าว่าตอนนี้ มันจะเป็นตัวที่ AOE รอบวงที่มีระยะถึง 34 นี่ครับนะ แล้ว damage รวมๆจะอยู่ที่ประมาณ 30,000 เลยทีเดียวนะไม่สิ 30,000 ป่าวะไม่ damage รวมๆจะอยู่ที่ขั้นต่ำก็ 20,000 ไปเลยอ่ะ คือมันโกงมากเลยนะอย่างนี้ แล้วยังจะบวก damage ขึ้นไปอีกเนี่ยผมนะ ไอตัวนี้แม่งโกงมากเนี่ยผมนะ แต่คือมันโกงแบบตอนขั้นสุดท้ายเท่านั้นเองนี่ครับผมนะ ก็ถือว่าคืออย่างน้อยมันก็โกงแหละนี่ครับผมนะเอาอะไรมาเด้งขึ้นมาเนี่ยเอาออกไปเอาละเมาก็ขยับไม่ได้นี่ครับผมเนี่ย ไม่แล้วผมจะอัพตัวยังไงไม่เป็นไรเนี่ยนะเราทำอย่างนี้แล้วผมจะขยับเมาส์ยังไงวะเนี่ยนี่ครับผมนะคือปุ่มในคอมของผมเนี่ยนะมันจะมีปุ่มหนึ่งเนี่ยผมนะที่มันจะเด้งขึ้นมาเนาะ อ่ะ เย่กลับมาเป็นปกติแล้วนี่ครับผมนะอยู่ดีก็กลับมาเป็นปกติคืออะไรวะอัพไปเลยนะครับผมนะว้า ค่าอัพรวมๆนี่อยู่ที่ 10,000เนี่ยครับผมนะถ้าเกิดเป็นสมัยก่อนเนี่ย10,000เนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะมากเลยนะครับผมนะ เฮ้ยทำขวดน้ำหกเนี่ยครับผมนะแต่ว่ามันไม่มีน้ำ ก็จะเรียกหกทำไมวะช่างมันนะครับผมนะเกมานี่ครับผม ก็ damage ถ้าให้ผมคำนวณคร่าวๆเนี่ยนะ damage สูงสุดน่าจะอยู่ที่ประมาณ 50,000นะครับนะเอ้ยไม่ 40,000เนี่ยครับผมนะ damage จะอยู่ที่ประมาณ 30,000 ปลายๆถึง 40,000นะครับผมนะ ซึ่ง ถ้าแปลงจาก10วิให้มันลดลงมาหรือแบบอ่ะนับหนึ่งเนี่ยนะเอาง่ายๆคือ1วินี่ครับผมนะเราจะสามารถทำ damage ต่อตัวนี่ครับผมนะรวมกับ damage ไฟเนาะ งงบ้างน่าจะงงเนี่ยนะเอาเป็นว่า1วิเนี่ยผมนะบวกกับ damage ไฟเนี่ยผมนะเราจะทำ damage ได้ถึง 4,000 ต่อตัวแล้วคือมัน AOE แบบวงกลมด้วยไม่ใช่ AOE แบบวงกลม AOE แบบ full AOE อ่ะนะครับผมนะแบบรอบวงอ่ะ คือมันต้อง โกงมากเลยนะ คือมันรอบแบบรอบวงเลย แล้ววงมันไม่ใช่แบบเล็กแบบเนี้ยนะครับนะ เออ ไอตัวเนี้ยผมว่าดีมากเลยนะเจ้า เอนเดเวอร์ เนี่ยดีมากเลยแหละนะครับนะ ก็โอเคนะครับนะคลิปหน้าก็น่าจะเป็นนูบโปรไม่ก็โจลูโน่เนาะโอเคนะครับผมนะก็สำหรับวันนี้ก็คงต้องขอลาไปก่อนนั่นเองนะครับนะ ใครที่ชอบคลิปนี้นะครับผมอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ผมนะแต่ถ้าเกิดยังไม่ชอบก็ยังไม่ต้องกดก็ได้นะครับผมนะสำหรับวันนี้ ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ